สุ่มแต่งตัวละครไปดูกันเลย ดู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 ไปนับ1 ถึง 10กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้ผมทรงนี้ แล้วก็เสื้อผ้า ไปดูกัน ดู ได้เป็นอันนี้ สวยเหมือนกันนะเนี่ย กางเกง โอ้ออกไปหมดแล้วเนี่ย มาสุ่มกันดูลิปเชนาบาซาเคดากาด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 า ไม่เอากางเกงเดิมสิดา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 ชุมมาเชงคาปานาเดได้เป็นกางเกงสตรอเบอรี่ หมวก เอามาสมมาชามาเชมาทุบรามบาเซกาเยอได้เป็นกิฟต์สีชมพูน่ารักน่ารัก อย่างต่อมา กิฟต์ประชุมประดำประชุมมาเซมาเซนำประดังได้เป็นผีเสื้อ สวยมาก อีกอันนึงเป็นน้องขวางคอดึงชิมประดำชุมชีดาได้อันนี้จ้า สร้อยประชุมประดำสียมคามาเจ นาได้อันนี้ค่ะ โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย อันสุดท้ายค่ะเอาชิมมาทำมาเซนาเคมาโอเค สวยอยู่นะ อันสุดท้ายโอ้อันนี้พรีเมียมค่ะใช้ไม่ได้เลยแหละต้องเสียตังค์ ตัวละครเราก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้จ้ะ สวยไหมจ๊ะ EP หน้าเราจะมาส่งกันเป็น EP 2นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า